วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านสวนจิรวรรณเขาจุกกันนะคะ เราจะมาดูที่จุดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำกันก่อนเลย
เราจะพาทุกคนไปดูที่จุดแรกเลยนะคะ เป็นห้องน้ำของที่นี่ก่อนเลย ห้องน้ำที่นี่นะคะ จะแยกเป็นสองฝั่ง เป็นฝั่งชายหญิงนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูข้างในห้องน้ำกันก่อนเลยละกันค่ะ ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีห้องน้ำประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้ส่องแบบนี้เลยค่ะ มีห้องน้ำด้านในด้วยนะคะ ห้องน้ำด้านในเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่มีน้ำอุ่นนะคะทุกคน นี่ภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีชักโครกนะคะ มีที่กั้นระหว่างชักโครกกับตัวที่อาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำอุ่นแบบนี้เลย เป็นอะไรที่เราชอบมากๆเลยค่ะ มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะทุกคน มีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะคะ ที่นี่เขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ เราไปดูจุดชมวิวกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนจุดชมวิวของที่นี่นะคะ ก็จะมีบริเวณให้ถ่ายรูปแบบนี้ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระเบียงที่เขาทำมาให้ชมวิวนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่สามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีเสื้อชูชีพ มีเรือคายัก มีซับบอร์ดให้เช่าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ล้างจานที่ล้างภาชนะนะคะ ซึ่งเขาทำไว้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะอาดมากๆเลย เราจะพาทุกคนไปดูจุดกางเต็นท์นะคะ ลานกางเต็นท์ของที่นี่กันค่ะ นี่นะคะ ลานกางเต็นท์ก็จะมีที่จอดรถแบบนี้ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ซึ่งสามารถกางได้หลายหลังมากเลยนะคะ ที่นี่มีรถเข็นบริการด้วยนะคะ ทุกคนสามารถใช้รถเข็นขนของถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีจุดต่อไฟรอบลานกางเต็นท์เลย สำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์นะคะ หรือไม่ได้นำเต็นท์มาเองที่นี่ก็มีเต็นท์กระโจมด้วยนะคะ แล้วก็มีเต็นท์โดมแบบข้างบนเลยค่ะ ราคาทุกคนก็สามารถไปดูได้ที่เพจของบ้านสวนจิรวรรณได้เลยนะคะ บรรยากาศวันที่เรามาเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่หาที่กางเต็นท์หรือว่ามาพักผ่อนนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราแนะนำเลยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือว่ามีที่ไหนมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ